สวัสดีครับ วันนี้ก็เตรียมจัดส่งสินค้านะครับ ทางไปรษณีย์เก็บเงินปลายทาง เป็นเครื่องหยอดข้าวโพดนะครับผมเครื่องหยอดข้าวโพด สองแถวนะครับสองแถวจานคู่นั่งขับนะครับจานคู่นั่งขับใส่ได้ตั้งแต่ สิบสี่แรงนะครับจนถึงสามสิบหกแรงนะครับรุ่นนี้ นี่ครับมาดูสินค้ากันครับ เครื่องหยอดข้าวโพดนะครับตัวนี้ เป็นรุ่นจานคู่นะครับจานคู่ก็เป็นแบบลูกปืนนะครับลูกปืนขนาดสิบสองนิ้วนะครับ สองนิ้วใหญ่ นี่ครับ ตัวนี้หน้ากว้างประมาณหนึ่งเมตรนะครับหน้ากว้างประมาณหนึ่งเมตรระหว่างขาจะห่างประมาณระหว่างขานะครับนี่ จะห่างประมาณหกสิบถึงหกสิบห้าเซนนะครับตัวนี้ นี่นะครับ ตัวนี้เป็นมีสองถังหยอดข้าวโพดนะครับสองถังหยอดข้าวโพดหนึ่งถังเป็นอีกหนึ่งถังเป็นหนึ่งถังปุ๋ยนะครับทั้งหมดเป็นสามถังนะครับ ถังปุ๋ยเป็นถังกลางนะครับนี่ ถังกลาง ข้าวโพดนี้จะลงเป็นหลุมนะครับห่างกันประมาณยี่สิบเซนนะครับยี่สิบเซนจะลงเป็นหลุมห่างประมาณยี่สิบเซนนะครับนี่เป็นด้านหลังครับ จะย้อนแสงหน่อย ห่างประมาณยี่สิบเซนนะครับ แล้วก็จะแถมจาน จานแบบ เอ่อ ถี่ให้นะครับให้มันลงถี่ลงอีกอีกหนึ่งอีกหนึ่งชุดนะครับ แถมจานอีกหนึ่งอีกหนึ่งคู่นะครับผมอีกหนึ่งคู่แล้วก็ แล้วก็แถมสลักด้วยสลักใส่สลักนะครับ สลักใส่รูนี่ครับสามตัวนะครับ สามตัว ตัวนี้ก็ส่ง ส่งลูกค้านะครับอยู่เอ่อจังหวัดพะเยานะครับส่งลูกค้าจังหวัดพะเยาทางไปรษณีย์นะครับนี่รถไปรษณีย์เรา รถไปรษณีย์ใหญ่นะครับนี่ ทางไปรษณีย์เก็บเงินปลายทางครับ นี่ครับรถไปรษณีย์ใหญ่เลย นี่ครับส่งลูกค้า ไปรษณีย์ ร้านเราตั้งอยู่ที่อำเภอเลิงนกทานะครับจังหวัดยโสธรครับผม ส่วนราคาเนี่ยเดี๋ยวจะติดเอ่อเขียนติดไว้อยู่ในโพสต์นะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจก็สามารถโทรสอบถามหรือว่าสั่งจองได้ครับที่เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ หก สอง เจ็ด ห้า สี่ ห้า หก หก ห้า ศูนย์ เก้า สี่ สี่ หก เก้า เก้า สอง สอง สี่ครับผม นี่นะครับ ทางร้านมีบริการจัดส่งทางไปรษณีย์นะครับเก็บเงินปลายทาง ส่งทั่วไทยนะครับส่งทั่วไทย เครื่องหยอดข้าวโพดก็จะมี ทั้งเดินตาม นั่งขับก็มีนะครับนั่งขับก็จะมีสองแถวสามแถวสี่แถวนะครับ จานคู่ลูกปืนหมดเลยครับ ถ้าสนใจรุ่นไหนก็ติดต่อได้ครับผมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ